มาดูการใช้สูตรฐานคงที่กำลังตัวแปรนะครับ ก็คืออินทิเกรตค่าคงที่ยกกำลัง v dv แล้วก็อินทิเกรต e ยกกำลัง v dv ตัว e เนี่ยก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะ ซึ่งก็เป็นจำนวนจริงนะมีค่าอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด นะมันเป็นค่าคงที่นะ แล้วก็เป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ คล้ายๆก็เหมือนกับพวกเดียวกันกับพวกค่าพาย ค่าพายก็เป็นอตรรกยะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น e เนี่ยก็คือค่าคงที่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน exponential นะ <coughs> ข้อหนึ่ง integrate dx อ่า integrate หนึ่งส่วน e ยกกำลัง สอง x dx นะ อ่าตัวนี้เราก็ อ่าตัว e เนี่ยมันอยู่เป็นตัวส่วนนะ ให้เรายกขึ้นมาด้านบนก่อนนะ ยกขึ้นมาเป็นเศษซะก่อนนะก็เป็น เท่ากับ อินทิเกรต e ยกกำลังลบ สอง x dx นะ อ่ะทีนี้ <coughs> ถ้ากรณีนี้เนี่ยตัวไส้ของ e เนี่ยมันก็คือลบสองยกกำลัง x นะเพราะนั้นเราอาจจะใช้ในลักษณะของการ เลือกไส้เนี่ยเอามาดิฟนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการเปลี่ยนตัวแปรนั่นเองนะ ก็คือ ให้นะให้ u เนี่ย เท่ากับ ลบ สอง x แล้วเราก็ดิฟนะ du by dx เท่ากับ d by dx ลบ สอง x นะ ก็จะได้เป็น ลบสองนะ du แล้วย้าย dx มาฝั่งนี้นะครับ นะจากนั้นเราก็ย้ายลบสองมาหาร du เพราะฉะนั้นเราจะได้ dx เท่ากับ du ส่วนลบสองนะ เสร็จแล้วเราก็เอากลับเข้าไปแทนค่านะเอากลับเข้าไปแทนค่า จาก อินทิเกรต d x นะส่วนด้วย e อ่ะโทษทีเอายกขึ้นไปเลยนะ e ยกกำลังลบ สอง x นะ dx เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ อินทิเกรต e ยกกำลัง u นะ e ยกกำลัง u dx dx ก็คือ นะ dx ก็คือ du ส่วนลบสอง นะ du ส่วนด้วยลบสอง อ่ะ เพราะนั้นเราก็จะอินทิเกรตต่อได้นะก็เป็นดึงกำลังอ่าดึง อ่า ลบหนึ่งส่วนสองออกมานะก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต e ยกกำลัง u ก็จะได้ e ยกกำลัง u นะแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่สี่นะ อ่าเปลี่ยนตัวแปรกลับไปนะจาก u ก็เป็น x นะครับก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง e ยกกำลังลบสอง x บวกสี่นะ อ่ะทีนี้เราอาจจะจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือจบนะครับแต่ถ้าเราจะจัดรูปเพิ่มก็จะได้เป็น ลบ หนึ่งส่วนด้วย สองคูณกับ e ยกกำลังสอง x นะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ โอเค